ดีค่ะพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์บ่แม่นข่าวใดๆทั้งสิ้น อยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เมื่อกี้ก็ได้เว้ากับอ่าผู้ปกครองของอ่าเด็กน้อย อาจจะเป็นเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย เขาเว้าสู่ฟังว่าเขาเหลือโตนเด็กน้อย เด็กน้อยมันไปโรงเรียน เริ่มต้นก็คือว่าพ่อแม่เขานี่แยกทางกัน แล้วบ่ได้อยู่ดูแลเด็กน้อย เด็กน้อยอยู่นำอ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ แต่ว่าพ่อที่ได้เลิกกันกับแม่ไปแล้วก็ยังส่งเสียเลี้ยงดู ลูกสาวอยู่เป็นปกติ แต่ลูกสาวอยู่กับตากับยายเนาะ ต่างคนต่างก็ไปแต่งงานมีครอบครัวใหม่แล้ว บัดทีนี้เด็กน้อยนี่เรียนอยู่ในโรงเรียน เริ่มต้นปัญหานี่เกิดจากว่าเอ่อโดนบูลลี่ บูลลี่ในโรงเรียน ถูกล้อ ถูกอ่าเว้าฮอดว่าจน ว่าพ่อแม่บ่บ่มีพ่อแม่ทิ้งอิหยังแบบเนี้ยแหละ ก็เด็กน้อยก็จะเป็นการบูลลี่กัน เมื่อเป็นการบูลลี่แล้ว ไม่ได้มีการแก้ไขจากคุณครูประจำชั้นบ่ได้มีการแก้ไขบ่ได้มีการอ่าดุบ่ได้มีการแบบว่าติงไปทางผู้ปกครองของเด็ก มันเฮ็ดให้เด็กน้อยที่อายุเพียงเก้าขวบ เออรู้สึกหยามใจ จนกระทั่งลงมือทำร้ายร่างกายเพื่อน อ่า ร่างกายเพื่อน จนทำให้รู้สึกบาดเจ็บทั้งร่างกายและก็จิตใจ จนเฮ็ดให้เด็กน้อยผู้นี้บ่อยากสิไปโรงเรียน บ่แม่นว่าเด็กน้อยผู้นี้ยินยอมโดยการบ่บอกผู้ปกครอง บอกผู้ปกครอง แต่ผู้ปกครองอาจสิบ่เห็นในอ่าบอกตาบอกยายจั่งซี้ ตายายอาจสิบ่เห็นในอ่าในมุมที่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กน้อยผู้นี้ได้มีการแจ้งบอกกับครูประจำชั้นแล้ว แต่ครูประจำชั้นไม่มีการแก้ไขไม่มีการพูดถึงก็ปล่อยปละละเลย อ่าพูดคำว่าปล่อยปละละเลย จนกระทั่งตอนนี้น้องไม่อยากไปโรงเรียน น้องไม่อยากไปโรงเรียนน้องกลัวว่าจะโดนเพื่อนทำร้าย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้ง มันเป็นมาเรื่อยๆตลอดมา เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถแก้ไขอะไรได้ไหมกับเรื่องนี้ แล้วอ่าก็เหมือนกับว่าตายายไม่มีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับคุณครู เพราะว่าต้องบอกว่าคนสมัยแต่ก่อนแต่เก่าเขาสิให้เกียรติคุณครูมาก จะบ่ค่อยกล้ามาเว้ามาต่อล้อต่อเถียงกับคุณครู เขาจะเป็นประเภทว่าเกรงใจ เออ แต่ว่าทุกวันนี้โลกมันมาเท่ากันแล้ว ผู้ปกครองควรมีเอ่อสิทธิ์มีเสียง เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเนาะของเด็กน้อย อย่างเด็กน้อยโดนการอ่าเพื่อนบูลลี่จั่งซี้ คุณครูก็จะควรที่จะมีอ่ากฎมีระเบียบมีอิหยังสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เด็กไม่ไม่ไม่บูลลี่เพื่อน จนกระทั่งเอ่ออาบูลลี่ก็อาจจะเป็นเรื่องรองลงมาแต่เรื่องว่าทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ย คุณครูอ่ะไม่ควรปล่อยผ่าน ถ้ามีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น หนึ่งถึงสองครั้ง แล้วควรที่จะเชิญผู้ปกครองของเด็กน้อยกลุ่มนั้นมาที่โรงเรียน ร่วมกับผู้ปกครองของเด็กน้อยที่ถูกกระทำเพื่อมาไกล่เกลี่ยเว้ากันว่าควรจะหาจุดจบตรงไหน แล้วถ้าเด็กมีพฤติกรรมแบบนี้ ควรจะร่วมมือกันแก้ไขยังไง เพราะเพื่อให้เขาไม่เป็นสักไม่เป็นภัยต่อสังคมเนาะบ่เป็นภัยต่อสังคมพี่น้อง เพราะว่าถ้าเขากล้าเฮ็ดกับเด็กน้อยอีกคนหนึ่ง เขาก็ต้องกล้าที่จะรังแกคนไหนก็ได้ที่เขาไม่ชอบขี้หน้าหรือเขาอ่าบ่พอใจและต้องการบูลลี่ เออ แบบนี้มันบ่บ่แม่นการส่งไปโรงเรียน ครูประจำชั้นเป็นอะไรที่จะต้องดูแลเด็ก อ่า มีครูประจำชั้นเพื่อดูแลเด็กน้อยบ่ได้มีครูประจำชั้นเพื่อเป็นขอนไม้ อ่า ถ้ามีแล้วก็ไม่รู้จะมีทำไม มันก็ต้องมีการไกล่เกลี่ยกัน มันก็ต้องมีการที่ว่าผู้ปกครองของเด็กน้อยคนที่มักทำร้ายร่างกายเพื่อนจะต้องรับรู้พฤติกรรมของลูกเมื่ออยู่ที่โรงเรียน แล้วต้องแก้ไขร่วมกันอย่างถูกต้อง แบบนี้มันไม่โอเคเลยสำหรับหนูหนูฟังแล้วก็โอ๊ยอีหยังแบบนี้วะอันนี้เก้าขวบเด้พี่น้องเก้าปี เด็กน้อยเก้าปีอยู่ปสามนี่เว้ามาเลย เด็กน้อยเก้าปีอยู่ปสามถือว่ายังน้อยเลยเด้แต่มีความสามารถในการบูลลี่เพื่อนแล้วก็ตีเพื่อนเนี่ยมันไม่โอเค แล้วมันมีการเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ตีแล้วก็บูลลี่ มันมันแย่มากๆเลย นี่ก็บ่ฮู้กันว่าจะยังไงแต่ว่าคนที่เป็นเพื่อนบ้านน่ะรู้สึกสงสารแล้วก็เอ่อเห็นใจเด็กน้อยผู้นี้คือกัน แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าจะสามารถพูดคุยกับผู้ใดได้บ้าง เพราะว่าถ้าบอกว่าพูดคุยกับกับอ่าคุณครูประจำชั้นแล้วเขาไม่ได้สนใจ คุยกับผอคุยกับคนอื่นมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้รับความสนใจไหมมันจะได้รับการแก้ไขหรือเปล่าหรือว่ามันสิเป็นการปล่อยปละละเลย อยู่เรื่อยๆหรือว่าเหตุการณ์แบบนี้มันถือเป็นเรื่องปกติแล้ว อันนี้ก็บ่ฮู้เด้พี่น้องว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วหรือเปล่าของเด็กน้อยสมัยเดี๋ยวนี้เพราะว่าข่าวมันออกมาก็ค่อนข้างที่สิเยอะที่ว่าเด็กน้อย ตีหมู่ ตบหมู่รุมตบในห้องเรียนหรือแม้กระทั่งตีเมียตีหยังที่ว่าเราเคยเห็นออกข่าวประปรายตามที่เห็นเนาะ ว่าแต่ว่าเราก็บ่อยากให้มันเป็นเหตุการณ์จั่งซี้อยู่เสมอเสมอบ่อยากเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าตอนเด็กเขากล้าเฮ็ดแบบนี้แล้วตอนโตขึ้นเขาจะมีความยับยั้งชั่งใจไหมถ้าหากตอนเด็กเขาไม่เคยโดนตำหนิหรือโดนต่อว่าหรือโดนทำโทษเลย ทั้งทั้งที่เขาทำผิด เนี่ยอยากให้มีหน่วยงานหรือมีหยังสักอย่างหนึ่งที่สามารถมาแก้ไขในจุดนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็กังวลใจ